ถ้าคุณอยากมีสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตทำ3สิ่งนี้นะคะ ในตอนตื่นนอนตอนเช้าหนึ่งเลยค่ะ ก่อนที่เราจะลืมตาตื่นนะคะ ให้เราโปรแกรมคำพูดที่ดีกับตัวเรา การที่เราโปรแกรมคำพูดที่ดีในช่วงสลึมสลือนะ จิตของเราเนี่ยจะโฟกัสสิ่งที่ดีนะแล้วก็ดึงดูดเรื่องราวดีๆง่ายขึ้น เท่านี้ลองคิดดูสิตื่นเช้ามาเราโฟกัสแต่เรื่องราวแย่ๆเราโฟกัสแต่ความทุกข์ใจ คุณจะดึงดูดเรื่องราวที่แย่อยู่แล้ว แล้วมันไม่โอเคเลยสำหรับโอ้โหตัวเราจิตวิญญาณเราที่จะลุกไปทำงาน ที่จะลุกขึ้นมาสร้างความสดชื่นให้กับตัวเรา มันรู้สึกแย่ไปหมดเลย ดังนั้นเนี่ยไม่เอาเนาะโปรแกรมคำพูดดีๆ เช่น วันนี้จะเป็นวันที่ยอดเยี่ยมของเธอ วันนี้จะได้พบสิ่งที่น่าสนุกสนานในการลงมือทำอีกแล้ว ฉันดีใจจังเลยที่ฉันได้ลืมตาตื่นขึ้นมาประเภทนี้เป็นต้น สิ่งที่2ที่คุณควรทำนะคะ คือการนั่งสมาธิไม่จำเป็นต้องนั่งนานนะคะ นั่งที่เรารู้สึกว่าโอเค เรานั่งได้ เพราะอะไรคะ เป็นการรวมจุดโฟกัสให้กับตัวเรา ปกติเราจะคิดเรื่องราวอะไรเยอะแยะไปหมด แต่เมื่อเราเริ่มนั่งสมาธิ เราจะเริ่มโฟกัสพลังบางสิ่งบางอย่างในการลงมือทำของเราได้ นั่นจะทำให้เป้าหมายของคุณง่ายมากยิ่งขึ้น แล้วก็ดึงดูดสิ่งที่ดีง่ายมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ สิ่งที่3นะคะที่คุณจะต้องทำนะ ถ้าคุณอยากจะให้สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนะคะ คุณต้องเป็นคนที่มีอารมณ์ดียิ้มแย้มแจ่มใสนะ คุณรู้ไหมว่าการที่คุณจะมีเรื่องราวดีๆเข้ามารอยยิ้มดวงตาของคุณเป็นประตูเปิดเลยค่ะ ถ้าเกิดคนที่หน้านิ้วคิ้วขมวดคุณคิดว่าสิ่งดีๆจะเข้ามาหาไหมขนาดตัวคุณยังไม่ยิ้มให้ตัวคุณแล้วใครจะยิ้มให้กับคุณ แล้วสิ่งดีๆจะเข้ามาหาคุณได้ไงในเมื่อคุณหน้านิ้วคิ้วขมวดดังนั้นฝึกที่จะยิ้มแย้มแจ่มใสนะทำ3สิ่งนี้แล้วสิ่งดีๆจะวิ่งไล่มาหาคุณค่ะ